สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เรามาพบกันในช่อง YouTube โฮโรตั้มนะครับ กับดวงความรักนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ รายปักษ์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกสอง นะครับ จะเป็นอย่างไรนะ ความรักของเขานะครับ อ่า ให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe อ่า เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ตั้ม อ่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าแม่นไม่แม่นนะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ในด้านความรัก แน่นอนนะครับ หนึ่งดาบเกิดขึ้นนะ ในเรื่องของความรัก อืม อ่า เขาก็บอกเลยนะครับ เป็นสภาวะของจิตใจนะ หวานอมขมกลืน ความทุกข์ ความระทมประมาณนี้นะ อ่า แล้วมีพระจันทร์เสี้ยวด้วยนะ ก็บ่งบอกถึงเกณฑ์นะครับ อ่า อยากเลิก อืม แต่ก็เลิกไม่ได้นะ อ่า หรือคนที่มีครอบครัวนะครับ ให้ระวังนิดนึงนะครับ อ่า ปัญหานะครับ อ่า อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของเกณฑ์ในเรื่องของการที่มันอยู่สงบอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆประมาณนี้ แล้วก็ อ่า มีผ้าม่านเห็นปะ มันม่านมันเป็นม่านคนละสีอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่มีครอบครัวนะ อ่า มันเหมือนทำนองว่านกฮูกเนี่ยนะครับ มันสื่อถึงเกณฑ์ในเรื่องของการหมางเมินกันเห็นไหมครับ เพราะว่านกฮูกเนี่ยหันไปคนละทางนะ ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับความเข้าใจกันนะครับ ตรงนี้ให้ดีนะ เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยให้ระวังนิดนึงนะครับ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของรักซ้อน อ่า รักที่มีปัญหาหรือนะครับ อ่ เขาเรียกว่า คนที่เข้ามาชอบตรงเนี้ยอาจจะมีพันธะมีภาระ อะไรประมาณนี้ นะครับเข้ามานะ เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับมีดนะครับปักอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าปัก ปักลงในหัวใจ นะอ่ะ ไฮพิเทส เห็นไหมครับ เทพธิดาพระจันทร์ นะแน่นอนนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ย เลือก เห็นปะ เพราะบอกว่าเทียนเนี่ยมีทั้งดี ทั้งไม่ดีก็คือสีขาวกับสีดำ นะ อ่ามันเหมือนทำนองว่าอ่าแอบชอบหรือชอบไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้หรือ อ่า หวังผลประโยชน์ประมาณนี้แต่ถ้าเรื่องของอ่าหวังผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ แน่นอนโอเคนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะวินวินน่ะนะครับก็ถือว่าดี นะแต่ก็อย่าลืมนะครับอ่าไปแอบชอบไปแอบรักเขา นะ เข้าละอ่าเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของผู้หญิงชุดเขียว นะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินการทองนะครับ อ่านั่งอยู่บน อ่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว นะ อ่าก็แน่นอนนะครับอ่า รัก นะครับให้ มันเหมือนทำนองว่ามีความสัมพันธ์พิเศษสัมพันธ์ลึกซึ้ง นะ อ่าแล้วก็มีดอกกุหลาบเอ้ยดอกไม้ใช่ไหม อ่า ขึ้นอยู่ เห็นไหมมันเหมือนทำนองว่า อ่าขึ้นแบบไม่เต็มที่อ่ะ นะ ก็หมายถึงในเรื่องของความรักตรงเนี้ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของความรัก ปิดบังซ่อนเร้นเกิดขึ้น อ่า อ่าเห็นไหมครับ อ่า เห็นปะ The Lover ขึ้นมานะครับในเรื่องของความรัก นะ อ่าความรักตรงนี้นะครับถ้าในเรื่องของอ่า ผลประโยชน์นะครับ บอกได้เลยนะครับถือว่าดี ความรักดี นะ อ่าแต่ถ้า ในเรื่องของ ความรักที่มันจะจริงจังหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่า ไม่โอเค นะครับเพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของอ่าการหลงการอะไรตรงนี้มากกว่า อ่าแต่ถ้าความรักตรงนี้ เพื่อผลประโยชน์เพื่อธุรกิจเพื่อการอุปถัมภ์ เพื่อ อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถือว่าโอเค เพราะว่าลักษณะของตรงเนี้ย มันมีเกณฑ์ในเรื่องของการพันกันเกิดขึ้นเห็นปะ อ่าเห็นปะข้อมือ อ่าพันกันนะอ่าแล้วก็ โรยด้วย กลีบกุหลาบ นะ ก็ถือว่าโอเค นะ อ่า เห็นไหมครับ อืม อัศวิน นะครับ ถือดาบเห็นไหม อ่าความรักตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของ อ่า ผู้ชาย นะครับ อ่ากลางคนนะ อ่า ดูแล้ว มันเหมือนทำนองว่า อาจจะเป็นลักษณะของ เกณฑ์ในเรื่องของการมา มาบ้างไม่มาบ้างนะครับแล้วก็สวมชุด นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะหน้ากาก นะครับ ก็หมายถึงเกณฑ์ในเรื่องของการ ปิดบังหรือควบอยู่เห็นป่ะเนี่ยเพราะว่ามันบอกมันควบอยู่ เนี่ยควบม้านะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าหนาวด้วยนะครับก็บอกได้เลยนะครับอ่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าจะ เกณฑ์ในเรื่องของ ความรักตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกคุณ แน่นอนนะครับบ่งบอกถึง เกณฑ์ไม่ได้เลือกแน่นะ อ่าแต่ถ้าอยู่ด้วยเพราะผลประโยชน์นะครับอยู่ด้วยการเงิน นะก็ถือว่า ไปได้ดีนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ย เกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อืม อ่า เห็นไหมครับ พื้นฐานในอดีต นะครับอ่าช่วยเหลือ support เรื่องการเงิน นะ เห็นไหมครับว่าได้สามเหรียญนะครับก็ถือว่า support โอเคเลยนะครับในเรื่องของการเงินการทองอะไรประมาณนี้ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะครับ จิตรกรวาดรูป นะ แต่ถ้าเห็นป่ะวาดรูปเนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของ ต้นไม้ นะครับ อ่ ไม้เลื้อยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เห็นป่ะมีลักษณะของพระจันทร์เสี้ยวเห็นไหม ก็บ่งบอกถึง เกณฑ์ในเรื่องของ อ่าการเป็นน้อยการการมีปัญหาอะไรประมาณนี้แต่ในเรื่องของการเงินถือว่าช่วยนะอืม อ่า เห็นไหมครับ ถ้าถามว่าเกณฑ์ในเรื่องของ ผู้หญิง นะครับจะถูกโฉลกนะครับอ่าผู้ใหญ่ผู้หญิงนะ อ่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ เจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับจะถูกกับผู้ใหญ่ผู้หญิง นะ เกิดขึ้น อ่า เห็นไหมครับเรื่องของอนาคต เห็นไหมครับ อ่าอนาคต ขึ้นเจ็ดดาบ นะ ก็แน่นอนนะครับมันจะเป็นลักษณะของการยืดเยื้อยาวนานนะครับแล้วก็หวานอมขมกลืน นะเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของ อ่าความรักตรงนี้นะครับแต่ถ้าเรื่องของการไม่เรียกร้องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้า นะครับ ได้เป็นพ่อม่ายมานะครับหรือ เขาเรียกว่าอะไรนะหย่ามาเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะอืม เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะครับ อ่ามันอาจจะเป็นลักษณะของพ่อม่ายนะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของการหย่ากันนะครับ แต่ถ้าดูแล้วอ่ะอืมมันมันเป็นไปได้ยากนิดนึงนะอ่า อ่า นะครับ Magician นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือ นะอ่า ส่งเสริมนะครับก็ถือว่า โอเคเลยนะครับส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงิน นะความรัก นะ อ่า เหมือนทำนองว่าความรักจะปิดบังซ่อนเร้น หรืออะไรประมาณนี้เห็นป่ะเพราะว่า มันจะเป็นลักษณะของสีม่วง นะ แล้วก็มีต้นไม้เห็นป่ะต้นไม้ที่ กำลังผลิดอกออกใบนะ ตรงนี้ ก็หมายถึงนะครับในเรื่องของความรักตรงนี้อาอาจจะเป็นลักษณะของ อาการปกปิด นะแต่ก็ถือว่าโอเคนะอ่า อ่าให้การช่วยเหลือดีนะครับสนับสนุนดีนะครับอืม อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะสองดาบ นะครับ ขึ้นมานะ อ่ะถึงแม้ว่า ตัวเราเองอะนะครับ จะคบซ้อนอยู่นะครับ มันมีเกณฑ์ในเรื่องของ การที่คนที่จะเข้ามาแต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของ คนที่คบซ้อนอยู่ นะคนที่คบซ้อนคนที่ อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ เกณฑ์ในเรื่องของ ช่วงเนี้ยนะครับมันจะเจอลักษณะของคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่สมบูรณ์นะครับหรือเกณฑ์ในเรื่องของการมีปัญหาเนี่ยสองดาบ นะเออ ผลสรุปนะครับเป็นเดวิล นะ ก็แน่นอนนะครับในเรื่องของ อ่าราหูนะครับอ่าก็หลง นะครับ หรือเกณฑ์ในเรื่องของการเคิม นะครับ ก็ บอกได้เลยนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการที่จะเลิกอะไรกันประมาณนี้นะครับ มันยังไม่ไม่ยังไม่มีเกณฑ์นะครับแล้วก็ถ้า เกณฑ์ในเรื่องของการเจอคนใหม่ นะ หรือเกณฑ์ในเรื่องของ สิ่งดีๆประมาณนี้นะครับในเรื่องของความรักตรงนี้ มันยังไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย อ่ามันจะเป็นลักษณะของเดวิล หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ มันเหมือนทำนองว่ารักรักเพื่อผลประโยชน์รักเพื่อ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับไม่ครอบครองหรือ หรือมา ต่างถิ่นต่างที่มาเจอกันนะครับเดี๋ยวเดียวอะไรประมาณนี้มันถึงจะโอเค แต่ถ้า ลักษณะของการอยู่กิน อ่าเป็นสามีภรรยาอะไรประมาณนี้นะครับ มันเหมือนทำนองว่ามันต้องทำใจนิดนึง นะอ่า เขาก็บอกว่า เกณฑ์ในเรื่องของ การทำทำบุญ นะ อ่ะแน่นอนนะครับก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับในเรื่องของโลงศพ นะอ่ะมูลนิธิปอเต็กตึงนะ อ่าอุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอ่า เจ้าเกณฑ์ชะตานะครับให้ในเรื่องของการที่ตัว ตัวเจ้าของดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของ มีคนมาอุปถัมภ์ นะมีคนมาค้ำจุน นะ เนี่ยแล้วมันก็จะโอเคนะครับแล้วก็นะครับปล่อยปลานะครับปล่อยปลาแปดตัวนะ อ่าแล้วมันก็จะ ช่วยให้ทุกๆอย่าง ดีขึ้น นะอ่า ก็ถือว่า อ่า ดวงในช่วงนี้นะครับในเรื่องของวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ มันบ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของอ่ารักซ้อน นะ รักแทรกนะครับแล้วก็คนที่มีครอบครัวเนี่ยให้ระวังนิดนึงนะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งอ่ามีปากมีเสียงกันเกิดขึ้น นะ อ่ะอาจารย์ตั้มก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ <coughs> นะ ถ้าอยากดูสดๆนะครับกับอาจารย์ตั้ม ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก สาม แปด หก สาม ห้า หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที ยู เอ็ม สี่ สอง เก้า หก ที ยู เอ็ม สี่ สอง เก้า หก นะครับตั้มสี่สองเก้าหกนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อ่าเป็นกำลังใจ ให้อาจารย์ตั้มด้วยนะครับอ่าถ้าอย่าลืมกดกระดิ่ง นะ อ่าเพื่อไม่พลาดการติดตาม นะ ก็ เราก็ลากันไปนะครับ อ่าจะเจอคลิปใหม่นะครับดูดวงนะครับ ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ นะ สวัสดีครับ